รอบนี้ใครสืบหน้าเขาไม่รู้
ทำไมรอบนี้ห้องมันเยอะจังวะ
ยังไม่ตายไงพี่ใจเย็นสิ
โอ๊ตมันไม่โดดตอนแรกเหรอวะ
จะต้องรอเขาไหลตายหน่อยสิ
อ๋อเออว่ะไม่ใช่จมน้ำใช่ป่ะ
โอ้โห โอ้ไอ้ เหี้ย
Sorry my bro
มึงไปโกรธอะไรกันมาก็ได้ไอ้เหี้ย
ไม่อย่าใช้คำว่ามึงไปกดอะไรกันมามันกดอะไรกูหรือเปล่า
เฮ้ยอายุก็เยอะแล้ว
แต่โทษ
เอ้ยปวดขี้อ่ะ
ไปขี้ดิตอนเล่นขอบวงอยู่แล้วเป็ดไปขี้เลย
เฮ้ย
ขี้จะแตกแล้ว
เออไปเลยก็บอกว่าเล่นขอบวงไป
เออเดี๋ยวฟาร์มก่อน
ฟ้าเสร็จแล้วก็ไป เราขอบวงแล้วอย่างเงี้ย
ฟาร์มแล้วเข้าวง
ได้มินิแล้วหนูได้มินิ
เฮ้ย โตแล้วเว้ย
โอเคพี่ได้มินิแล้วครับ
เออ เฮ้ยดูได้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 
คุณสามเอาไหม
เอ้ยกูไม่ฟาร์มแล้วขี้ก่อน
ไอ้สัตว์เอ้ย
ผมไม่ไหวแล้วพี่คนไม่ไหวปวดขี้พี่โบ๊ทเป็นปวดขี้ครับ พี่โบ๊ท เมื่อไหร่มันจะมาวะ
เนี่ย ระหว่าง12 10
แล้วบอกคนจะขี้ไอ้สัตว์
อะไรวะอะไรวะอะไรวะ
อีเหี้ยกูสั่งมีคุณแปดทั้งสองอันเดี๋ยวไม่เล่น
ในช่วงเวลา 12 วันนี้เราจะเล่นมุกเข้าขากันมากขึ้น
รอ
ไหนชิคแพดอยู่ไหนเนี่ยพี่โฟก
แต่
อะไรมาให้แล้วเฮ้ย
ไหนมาร์กวะ
นี่บ้านนี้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 มาสาม
มาร์กเพิ่งจะขึ้นบอกมาให้แล้ว
มาสามมาสาม
ไอติมนั่งที่สองเอาเรื่องมากอ่ะ บอกเลย
เฮ้ยเอลอาร์เป็ดเร็วๆนี่อยู่กับกูเนี่ยมันเก็บกับคุณแปดเนี่ยกูทิ้งไว้ให้พร้อมชิคแพดไอ้เงี้ย
ตรงไหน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  mark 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 เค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 
ส่วนของแต่งมึงก็ไปหาเองนะ
มีแค่เพิ่มแม็กอะ
เนี่ยกูทิ้งปากปืนไว้ให้มึงอะ ที่เหลือของกู
กำลังไปเอา อยู่ mark อยู่ตรงไหนอยู่ตรงมึงเลยเหรอ
เออ
มีท้าย M4 เพิ่มแม็กกิฟแท่งไหม ชิดพงชิดแพดมีใครมีไหม
เหี้ยงั้น มีเคบ้านกูในนั้นบ้านไอ้ตรงนั้น SLR แต่งเต็มแล้ว
น่าจะมี
หรอ
แต่งเต็มเลย ในบ้านกู BK ผมมึงจะเล่น
โอเค
20มันเห็นอยู่ไหม มีเบอร์เหลือนะบ้าน มีแม็กที่12อันเลย
น่า
มาเอาปะ
เอา
ผมหาปืนเคาะกันตอนนั้น
ชัด
เจอบ้านเล็กเหรอบ้านเล็กชั้นหนึ่งเนี่ยนะ
มีเบอร์ริว
เดี๋ยวกูเจอเอเคแล้ว
พี่อยู่หนามมวยพี่อยู่หนามมวย
เออแล้วก็นั่นแหละ
เนี่ยแม็ก
มินิอยู่อีกบ้านหนึ่งเอ้ยเอเคอยู่อีกบ้านหนึ่งเอ้ย SLR อยู่อีกบ้านหนึ่ง
มาละ มาละ
บ้านไหน
พร้อมของแต่งบ้านสองชั้นท้ายสุด
ของชั้นซ้ายสุด
มีแม็กซ์ในแล้วก็แม็กปืนกล 2อันเลย
น่า เคพี่เดี๋ยวผมไปเอา
เก็บมินิก่อน
ก็เบอร์ริว เบอร์ริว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 
คือกูต้องใช้เวลา
เฮ้ย เร็ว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 
กู รู้แค่ว่ากูต้องใช้เวลาในการหามินิอะ
เร็วไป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 เร็ว
ผ่ารถกันมายังเนี่ย
เฮ้ยวงกลับมาอีกแล้ว
รอ
เออดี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 เรื่องขับวง
เฮ้ยโอ้โหแล้วพี่ทิ้งรถไปนู่นเลยโอ้ช่างแม่งไม่เอาแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ย power กิจไม่มีใครอยู่แน่นอนไม่มีใครอยู่
เอ้ยเอา
power กิจกูมั่นใจ
มึงต้องเอารถเพราะกูมีแต่คุณปู่
เหรอ
เออ
มึงก็วิ่งกลับไปเอารถให้กูดิ
มึงดูคนลงดิ
อยู่ชั้นบนสุดเป็ดชั้น3อยู่ตรงฝั่งที่พี่มาร์คแล้วก็ แม็กซี่10อีกอันก็อยู่ตรงชั้นข้างล่างชั้น2
แม็ก40 อันเหรอ
แม็ก40อีกอัน
อ๋อ
พวกสองหลึง
ชั้นบนสุดใช่ไหม
ใช่ครับชั้นบนสุด mark เลยมีเบอร์ริว
เบลลี่เบลลี่จะ
แล้วก็แม็กซี่10อยู่ข้างกันเลยใกล้ๆกันนิดเดียว
น่า
รถมึงอยู่ไหนอ่ะมันจำเป็นนะเว้ย
แม็กอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่อยู่ mark หนึ่งพี่
โอ้ไกลชิบหาย
มันเป็นแม็กไอ้นี่เด็มันเป็นแม็ก snipe ใช่ไหม
แม็กปืนกลอยู่ชั้นบนข้างๆกับเบอร์ริวเลยเป็ด
นั่นแหละผมเจอแม็ก snipe ไงข้างๆอ่ะเดี๋ยวผมหาก่อน
ไม่มีดิอยู่ mark 400%มีแน่นอนอยู่ตรงนี้ประมาณนี้ประมาณขอบๆเดินเลยเบอร์ริวมา
หาอยู่หาอยู่
จะมี 100% พี่เป็นคนทิ้งไปเลย
โอเค
3นะ
จ้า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 
ต่างกัน เนี่ยมีพี่มีกระบะคันหนึ่ง
ไปแล้ววิ่งแล้วกูวิ่งแล้วเฮ้ยรถเขาปลูกใครวะเนี่ย
ของกูเองอ่ะแล้วกูต้องไปเอารถมึงแทนไงโง่
เราวิ่งไม่ได้วะ
รถตัวเองไอ้เหี้ยรถมีน้อยนิดนึง
อะไรตั้งสองสามคัน น่ะพี่กีนก็มีพี่โฟกก็มี แล้วกูก็มีคนปู่
ไง รถดีๆมีไม่เอา
พี่มีคุณย่าครับ
เฮ้ย โอ้
ไม่โกรธใครมาวะ
first aid พี่เหลือน้อยนะไอ้ first aid พี่ไม่มีนะมีหนึ่ง
พี่มีห้า
ห้ามีห้า
เอาครับเอาครับ
คนมากมายจบละ
เอาไปอีก5เข้าใจปะ
ยังไม่ drop เป็ดยังไม่ drop กดผิดอ่ะ
แล้วด้วยนะ
ไปเอามาอีก5
ต่อไปอีกหนึ่งนะ
ไปเอา
เสิร์ฟบอส
มาอีกห้า
เอ้ย ตลับน่าจะไอ้ภาวกิจน่าจะเป็นนั่นเล่นแทนละ
ไม่
ไปรอบนี้เรามาเป็นคนมาทิ่มหลุมนะ
A
ระวังนะเขาอาจจะดักไว้นะพวกเอ
A A A อ้าวเนี่ยเขายิง AG จริงด้วยแถวนี้แหละ
เขาไปซัดกันตรงกลางเพราะว่าชื่อไก่นะ
แถวเนี้ยผมว่าแถวเนี้ยแถวมาร์คส้มอะ
คือลายมันไม่ถึงอะ
ไม่ใช่ภาวกิจนะที่เขาซัดอะ
แถวมาร์คส้ม
ใช่ไม่ใช่แน่นอน
แล้วพาวเวอร์กิ วงมันไม่น่าสนใจอะรอบเมื่อกี้เอ้ยไม่ใช่วงเมื่อกี้ ว่าแม่งโล่งเลยเว้ยในความคิดกูนะ
ก็เอา
กับ
อ่ะเด็ก
ได้นะ
สเตนในเกมพี่แล้วนะ
เอาได้นะเอาได้นะแต่ถ้าจะ
แต่พี่
เอา
มีอาจ
ก็เป็นความน่าจะเป็นนะ
ได้
จะมีติดฟอกหรือเปล่า
เป็นไปได้
แอนติฟ็อกตายไปสองไปซัดกับเวลคัมทูไมต้าตายไปหนึ่งดิผู้ผิด
เอาเลยเอาเลยมี
ลอง
มาดิ
เนี้ยมีก็จบแค่นั้นกินแดกข้าวไม่ต้องเยอะแล้ว
ไปที่ไหนที่ไหนที่ไหน
มีคนมากมายการที่หยุดฉัน
เอาที่ปิดก่อนเพื่อนที่ปิดกูก่อน ที่ปิดกูมากิน
ที่โพวเกตใช่ไหม
แย่บร
ใช่
แต่ทีมสี่ก่อนนะฟอง
พอถึงที่เขาวาง
จะยังไม่ได้แรงใจบ้าน
เฮ้ย
เอาเสียงทองอะ
โตแล้วนะเฮ้ย
คิดตัวดีแต่คิดว่าจะหยุดฉัน
เจจะหยุดจาน
จะหยุดฉันไม่ว่า
จะหยุดจานปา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 
จะสู้
ปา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 
เท่าไร
ปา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 
ก็ไป เธอ แต่ไม่ว่าจะซื้อ จะไป เดินขึ้นดาวเด็บ
ตามไปแล้วเนาะเราเพิ่มเหลือ 2 อัน
หนาวเป็นไงจะไป เฮ้ยเฮียวงเราจะชัด
ฟาร์มแล้วด้วย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไปเร็วไปยึดธุรกิจกัน
ไปดิถ้าจะยืนอาจจะต้องขับมาทิ่มเลยนะเว้ย
เดี๋ยวนะ ว่าโอ้ทำไมเราดวงจังวะไอ้เฮียมันดวงเกิน
เออ
ไปตะเกียบ
กูว่าชัดแล้วตอนแข่งกูว่าแห้ง
ไปเว้ยรถทิพย์เว้ยรถทิพย์เว้ย
สีเป็นยา
นารามิดมาดาบา
พี่เก
มาไอ้เหี้ย
เป็น
โอ้โหรถมีเต็มๆไม่เอา
ไปปาบานปูปานปืน
เมื่อกี้ไปด้วยคันหนึ่งเหรอ
ใช่
กูที่แม่งอะไรเย็ดแม่
จะไม่เห็นใครเลยนะ
พี่แม่งชอบเปลี่ยนรถแล้วคนอื่นเขาก็ไม่รู้
เขาเรียกว่าระบบเทิร์นอะ
พี่โฟกไม่เธอเกม
เนี่ยมันไม่มีจริงเว้ย
เฮ้ยตอนซ้ายยิงกันอยู่นะถ้าเกิดเอาสลับก็ลัดมันได้นะแต่ก็ไม่จำเป็นอะ
เปลี่ยนรถมาก่อนคันนี้ไอ้ cover ดิ cover ดิตัวรถ
ไปที่ได้รถครบแล้วนะ
ครบแล้วเหรอ
ครบสามแล้วมีสามแล้วเราอ่ะ
นี่มี4คันนึงไม่เอาล่ะเนี่ย
เอาให้ใครขับอ่ะเรามี3คน
อะไร
เอาให้ใครขับแล้วเรามี3คน
ก็เอาไว้ก่อน ก่อนได้เจอหน้าเป็ด
ไอ้โง่
อ่ะเมื่อกี้ยังกูอยู่เลย มึงที่เปลี่ยนไว้นะ
ถ้ารถโดนเจาะอย่างนี้ไงมันก็ได้เผื่อไว้อะโบย่าเราเป็นคนไม่เผื่อไง
เฮ้ยกูอยากไปเล่นกลางตรงนี้ว่ะเอาปะเอาสามป่ะเอาสาม
เฮ้ยไม่ตรงนั้นปล่อยให้คนมาเล่นพี่มันฆ่าง่าย
มันหลุมเชือดผมนะ
พี่แค่มีระเบิดอะพี่วิ่งตรงๆอะ
แผนพี่ไม่แหก
ดูหลังไว้อยู่
ไม่แหกอย่างอื่นบ้างเหรอพี่
ไม่ครับ
อุ้ยอันไข่วะไอบีเงียบเลยไอ้เหี้ยกูยิงก็ซากเลย เฮ้ยในโกดังมีคนนี่หว่าโอ้
ใช่ถูกต้องมาร์คสามพี่มาแล้ว อยู่นี่ไงวะ
เอาไปเม็ดนึงตอดเกาะ
เอาปะเราเอาเกลือ ก็มาดิวัดแม่นเหรอ กูจะวัดแม่นเหรอ ตัวหลอก
โอกาสพี่โฟร์ผมวัดจะมันเอง
ตรงนี้สังกะสีมาร์คสาม
วันนี้ต้องฝืนอยู่
ทำไมมันเด้งมารัวๆเลยวะ
จะได้ตื่น ก็แบบ
เฮ้ยโหเจอคนแฮะ
แต่พรุ่งนี้เราอย่าลืมไปไหว้นะเว้ยสำคัญนะเว้ยพรุ่งนี้
เออ
เฮ้ยมีคนบอกว่าเมื่อกี้มันคือบัฟอึเว้ย ที่วงเรามาเนี่ยเพราะมันเป็นบัฟผมอึบัฟอึ
อุ้ย3 เม็ดเต็มๆถ้าไปอาร์มึงล่วงแน่
เขาเรียกนะไอบีอยู่นี่นะพวกเอจีอยู่นี่
โดนนี่ไม่ให้เล่นง่ายไม่ให้เล่นง่าย ผมอะไม่ให้คุณเล่นง่ายหรอก
เฮ้ยมันจะขึ้นไปยัด
เดี๋ยวไม่ปิ๊กนี่
มันลงแล้วลงแล้วเป็ด
จะน็อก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 
ตรงหินมันลงแล้ว
เฮ้ยโอ้โดนกระทะ2 เมตรโอ้โหเอ้ย
ไปลองหินลองเสื้อขาวลองเสื้อขาว
น็อก
โอ้ยยัดลูก ขอให้เป็นชื่อกูนี
เออ่ คือเมื่อกี้มึงรู้ว่าจริงๆมันต้องน็อกตั้งแต่แรกแล้วเว้ยกู
ของเรา
พี่ยิงไป 2 เม็ดโดนกระทะ2 เม็ดเลยเฮ้ยโอ้บัฟอยู่ชัดๆใช่ไหม
เนี่ยวงเชี่ยในยัดแม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้กูไล่ไปขี้ทุกคนเลยก่อนแข่ง
แต่ว่าเมื่อกี้กูยิงคนละตัวมึงด้วยแหละไอ้สัตว์
อ้าวเหรอกูยิงตัวเนี้ย
มันมีตัวข้างล่างอีกตัวหนึ่ง
โกดังสวิตวิ่งออกไป ไกด์อยู่โกดังมาร์คสามวิ่งออกไปข้างหลัง
เฮ้ย มันมีเสียงสโมกอยู่ทางขวาวะ
ก็มีคนไงโง่
ใกล้เรามากเลยนะ
มันก็เป็นไปได้ไอ้เหี้ยเนินต่ำขวามันคือตี้จากแซนมาตินไง
ใกล้ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ก็จะมีคนไงเจ้าโง่
ไม่มันจะเข้ามาเปล่าระวังนะ
กูมองให้อยู่กูมองหลังตลอดกูมองตลอด
ระวังมันเนียนเข้ามานะ
เดี๋ยวกูคิดเส้นข้างหน้าแป๊บเขา
เจพี่งั้นเดี๋ยวถ้าพี่มองหลังตลอดผมก็อุ่นใจ
หลุมนี้เขาเล่นได้ป่าวะหลุมสามเขาเล่นได้ปะ
ใครมีกระสุน AK เยอะมั้งอ่ะ
หลุมสามเขาน่าจะเล่นได้นะ
ใครมีกระสุน AK เยอะไหมใครมีกระสุน
เล่นได้เล่นได้
AK เยอะไหม
อ๋อไม่น่ามา
ในบ้านกูเต็มเลย
ขับมาไกลๆพี่เลย
เดี๋ยววิ่งกลับไปเอาเดี๋ยววิ่งกลับไปเอา วิ่งกลับไปเอาแล้วเดี๋ยวมา จูดต่อ เติมก่อนเติมของกัน ของขาด โบมี option แบบระเบิดปะ ใครมี option
ที่ระเบิดหนึ่งสโมกสามไฟหนึ่ง
แต่นั้นในนั้นมีออฟมีระเบิดบ้างปะ
เหมือนจะไหม้นะ
โหล
พี่มีระเบิดสองลูกอะเอาไปลูกหนึ่งปะล่ะ
ไม่พี่เก็บไปป่า
ไม่มี เสียงรถมาแล้วเฮ้ย
เออ
บุรีรัมย์2 เมตร3 เมตรจะน็อกเอ็ดดี้
แต่ว่าไอ้นี่อยู่ไหนวะกระสุน AK
ชั้นสองชั้นสองเต็มเลย
โอ้เย็ดแม่3
จะ
เมตรแล้ว my friend มาร์คสามบุรีรัมย์อยู่มาร์คสามนะ
แย่รอแล้วถ้าเกิดบุรีรัมย์อยู่ mark 3แปลว่าเขาอยู่
เฮ้ยขับขึ้นผ่านเขา
ไม่
เอ็นเขายอดฮิตอะเขายอดฮิตอะ
แปลว่าเขาอยู่อย่างนี้แปลว่าเขาอยู่อย่างนี้
เฮ้ ยมึงฟังกูก่อนนะอันนี้กูไม่ชัวร์นะมันหางตากูอะเมื่อกี้เหมือนกูเห็นคนวิ่งหลังโกดังมาร์คสี่อะอาจจะวิ่งลงเนินต่ำตรงเนี้ยเข้าใจปะ
มีผมว่ามีผมว่ามี
เออ คือกูไม่แน่ใจว่าสิ่งที่กูเห็นมันถูกป่ะมันหางตา
ไอ้ไก่กูเห็ดแม่ม
แค่ระวังไว้ก่อน
ผมว่ามีพี่กิน
เออพี่พยายามมองมันอยู่
เม็ดเดียว
แต่เขาว่าถ้ามันวิ่งลายนั้นได้แสดงว่าเพราะว่าคิดก็อาจจะมีไง
โอ้ลีชิต
ใช่ปะ
เข้าใจ
อ๋อ no no no
เฮ้ยน็อกอยู่
รอบนี้เราแม่งไม่ได้ตั้งใจหมูเพี้ยอะไรเลยบัว
ไปแปะ
เฮ้ย
แม่งเด้งกลับมาเอง
ไอ้น้องปื้มมันขามให้กูลาดนี่
ไอ้แมวตายเลยแมวตายแล้ว เฮ้ยแต่ยังไม่เห็นฟีดเอ็ดดี้หรือพี่ไม่ทันมองวะ
ตรงนี้มีสโมกนะมาร์กหนึ่งอะ
อ๋อนี่ไงจริงๆก็เอ็ดดี้ยังอยู่
ไม่ไง
ที่ฆ่าหมดเลยวะ
เฮ้ยเอ็ดดี้โมโหเลยวะ สลัมไม่มีใครมาเล่นเลยอะ
เออลายมันไกลไงครับ
อาจจะติ่มเหมือนเราก็ได้นะ
ไม่หรอกกูว่าคนมันจะตามไปแล้วมึงดูคนดีเดี๋ยว30แล้ว
เออ
ลายมันไกลแล้วคนมันไปหมดอะ
อยากได้ตุ่นเขียวอะ
ถ้าเป็นแข่งนี่ perfect เลยเฮียรอบโบนัสเราแน่ๆไอ้สัตว์
พี่มี 120 เอาเลย
เฮ้ยพี่
พี่ไม่ค่อยได้ใช้หรอกที่ดูหลัง
เฮ้ยโกดังตีกันอยู่
เฮ้ยบุรีรัมย์ซัดตรงบุรีรัมย์ ตรงคนหนึ่ง
อ๋อ
รถแรงไอ้เชี่ยเอ้ยกูโดน QC กด มันจะขับมาเล่นล่องหน้านะ
ครับ
จริงๆก็ขับมาละสองคน
ถ้าเล่น
mark สาม
ฟังนะถ้าเล่นรอบ mark สามปิดเลย
mark สามแค่สองคน
ถ้าเล่น mark สามปิดได้เลยนะ
อ่ะกูทำลายวิ่งได้
เอ้ยไม่ใช่สามคนสามหรือสองวะ
เล่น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 มันเล่นเล่น
เรายิงกดได้นะ
มันเจ็บ
เขาโดนยิงอยู่
น็อกแล้วอ๋อ
มาน็อกมาน็อกมาน็อกมา
ได้นะ
น็
น็อกมาน็
MSC MSC MSC
อก
อกมาน็อก
ไปดิ
MSC MSC
โอเคเฮ้ยระวังเดินขวานะเว้ยชั้นสาม
MSC เขาสุดอยู่นะ
หมด
หมดแล้วเขาไปแล้ว
หมดมาระเบิดใส่ตัวเอง
เอ้าไม่ใช่ MSC เหรอวะแล้วฟีด MSC น็อกพอดี
แล้ว
โอ้น้องภู
น้องบูบอกกูไม่อยู่แล้ว
น้องภูบอกเออกูตายก็ได้
หลังต่อ
เออ
กูว่าน้องภูปลาผิดไปมันจะปลาแล้วสโมกแง่มเลย
เออปลาผิดปลาผิดปลาผิด
มีคนอยู่ตรงเนี้ยทั้งตี้เลยนะมาร์คหนึ่งเพีย
เคดูอยู่
อย่างนี้เหมือนหล
เก็บคิวได้นะ
ังเคลียร์เลยวะ เนี่ยน่าจะเคลียร์นะโซนพี่น่าจะเคลียร์ละ
น่าจะเคลียร์แล้วป่ะเพื่อน
เจพี่
MSC เอ้ยไม่รู้เขาตีใครกูพูดผิด350
ออกมาเดี๋ยวพอมันว่างๆเดี๋ยวออกมาเล่นเนิน mark สี่ละ
350 2คน350 2คน
เดี๋ยวพี่ดู หลังฝั่งนี้ให้เป็ด
ไม่รู้เรื่องพี่
mark สี่อ่ะ
สามคนสามคน
อ๋อ 3 คน3 คน
เดี๋ยวเราวงชิดก่อนยังไปไม่ได้ตอนนี้
มาร์คหนึ่งถือโตเกียวพี่สามคน
มา 3คนเขาน่าจะมาแทนบุรีรัมย์นะ
ถ้าเขามาแทนอ่ะ
แล้วเดี๋ยวรอเขาเข้ามา
เราไประเบิดเลยเราไปลุมระเบิดใส่อ่ะ
ได้ได้พี่รออยู่
มาไหมมาไหมมาไหม
มา
ยังไม่รู้
ถ้ามากูจะวิ่งไป
มา สามคนสี่คนอ่ะสี่คนขึ้นรถเดียวกันเลยตอนนี้
เนิน mark สามใช่ไหม
ไม่ใช่มันสี่นะที่ใครไม่รู้ MG มั้ง
โตเกียวโตเกียวโตเกียว
อ๋อโตเกียวโอเคมาแล้ว
แป๊บนิดนึง
มาแล้ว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 
มาแล้วมาแล้ว
รอก่อนรอก่อน
รถแตกตัวหนึ่ง
ร้อยเขามาถึงก่อนร้อยเขามาถึงก่อน
เขามาถึงนะเว้ยโฟกเดี๋ยวกูมาช่วย
ร้ อยเขามาถึงก่อนแล้วพวกพี่สามคนไปลุมปิดเลยไหวไประเบิดใส่อ่ะ
แค่แป๊บ มา
กูกำลังไป
เฮ้ยเหมือนเขาขึ้นมาเลย
เฮ้ยมีอีกที่หนึ่งกำลังมาเลย
จอดหน้ากูอยู่จอดหน้ากูเห็นไหมรอขับมาเห็นปะ
ไอ้พวกบอกกำลังไปผมกำลังไป
โฟกรอวงนิดนึง
กูรออยู่มีอีกที่นึงอยู่ห้องน้ำด้วย
อ่ะเอาต่อมาเลย เอาชัดป่ะ
มี
ระเบิดนะ รับสอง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 
ป้าไปแล้ว
อ่ะทักเลย
แต่ล็อกตัวหนึ่งกูโดนไกลๆกดกูโดนไกลๆกด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งเร่ง
ล็อกตัวหนึ่ง
ได้ได้
เขาขึ้นมาเขาขึ้นมา
หลังสมอง
คือต้อง smoke
เขาขึ้นมาเขาขึ้นมาเขาขึ้นมา
มึงฟังกูนะเราจะ smoke เยอะๆปิดตัวเองก่อนแล้วไล่ไปตีเขา
เออ
QC มันกดฟรี ไปเอาอีระเบิดเอาอีระเบิดเอาเลย
น็อกเขา
ระเบิด
เอาเลยเขาน็อกอีกเขาน็อก
น็อกตัวหนึ่งเขาน็อกตัวหนึ่ง
เขาน้อยอีกแล้ว
อีกเขาน็อกอีกเขาน็อกอีก
เขาน็อกตัวหนึ่ง
เขาน้อยอีกแล้ว
กูดาวสมองขวาให้
บอกซ้ายมา
ค่อยนะไม่ต้องเร่ง
ไม่เหลือ option แล้ว
อย่าเร่งจังหวะอย่าเร่งจังหวะ
อ่าฮะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆมีระเบิดอีกปะ
มีระเบิดอีกป่ะผมไม่มีนะ
หมดกูไม่ได้หลังสมอง
รอสมองจ้างก่อนได้ไหมอะ
ได้
ได้
ไม่มีระเบิดเหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว
ไม่มี
ไม่มีแล้ว
หมดแล้ว
ไ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ระเบิดมีคนละลูกเอง
ม่มีระเบิดไม่ควรปิดนะ
พี่ว่าเอาได้อยู่นะมุมได้เปรียบนะ
ถอยป่ะ ก็ยังถอยได้นะก็ยัง
ลองดูลองดูลองดูลอง
ลองดูได้
ถอยได้นะ
ดูลอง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 
ปะขอลองได้ปะเติมซ้อมอ่ะ
โอเคโอเคโอ
ดูลองดู
โอเค
เคโอเค
เขาเติมสโมองเรื่อยๆ
ต้องรอสมองจางก่อนพี่พกเขาจะขึ้น
ถ้าไม่งั้นเราขึ้นไปได้ข้างบนเลยงั้นเรารอดีกว่าแล้วก็ค่อยลงไปปิดในจังหวะสุดท้ายที่เขาสโมองหมดแล้วให้เขาใช้ option ไปเลย
เนี่ยเล่น
เอางั้นใช่ปะ
mark หนึ่งก็ได้เนี่ยพี่วิ่งตรงๆมาเล่น mark หนึ่งอะได้
กูกำลังถอย โอ้เย็ดแม่
รอดไหม
ไม่รอด โดนตอนจังหวะถอยวะ
ไป smoke ขวาเหรอ
มึงขับไว้กูกำลังกลับกูพาได้
ไป smoke ขวา
ถ้าไม่โดนที่อื่นจริงอะ
ฟังนะ QC มาเล่นแถว
พาไปเลย
QC กำลังมาปิด
ผมเล่นให้ผมเล่นให้พี่ผมเล่นให้
QC กำลังมาปิดโตเกียว QC กำลังมาปิดโตเกียว
เข้าใจ
กินชุบกูได้
กำลังเพื่อน
โทษเลยเฮียโดนจังหวะถอย
เดินขวา
ล็อกตัวหนึ่ง
ไปบอ
QC เหลืออีกสองคน
ต้องปิดแล้วนะต้องปิดแล้วนะ
เฮ้ยเขาไม่อยู่ไม่ครบนี่ลีออนไปแตกอะลีออนไปชนแตกไหมหรอ
นี่อยู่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 นี่ อยู่ที่
อักเหลืองใช่ปะ
อยู่ที่ผม mark ตัวหนึ่งอยู่เลยหลังเลยไป
กิน ยาน้ำหน่อยยาน้ำหน่อยเพื่อนยาน้ำหน่อย thank you ไปก่อนเลย
โอ้ยไงบ้างข้างหน้า
อย่าอยู่อย่าปิดเขาเคลียร์เสร็จแล้วคิวทีอ่ะ
เข้าใจ
เขาตัวล็อกทิ้งตัวล็อกไว้ตัวหนึ่งแล้วเล่นเขาเล่นริมถนน ดักเราได้วงได้ไหม
เราไม่มีคน
เนี่ย
เราไม่มีคนหลัง
ถ้าอยาก ฟังนะถ้าอยากปิดเขาแค่ไปเล่น mark เหลืองเนี่ยวิ่งตามพีกราฟเนี่ย
เออ
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวกูไป
ไป
วิ่งตามพีกราฟแล้วรอ
น่าเสียดายว่ะ
trade ไปรอ trade น่ะพี่ไปช้อนได้นะถ้าพี่อยากช้อนอ่ะ
ไปตีน็อก
เอาไหมทีน็อกนะ รอเลยให้เขาชุบก่อนก็ได้เราเอาคิวเขาให้เขาชุบไปอ่ะเราจะได้คิวเขา
กูกันใกล้ได้อ่ะกูดูขวาสุดเผื่อมันวิ่งกลับมา
เฮ้ยเขาเห็นกูเขาอยู่เนินขวา
พี่เล่นซ้ายอ่ะ
จะลงมาซ้ายสุดเดินซ้าย จะไม่ได้เดินซ้าย
เฮ้ยกินซ้ายกินซ้ายกินเข่าซ้ายตัวนึงลงมาก่อน
กูรู้
ลงมาพี่ครบได้พี่ครบได้นะเขา
รอแค่รอ
มาร์คสามตัวนึงเพื่อน
เทิร์นมา
โฟแค่รออย่าขึ้นไปดีกว่าแล้วโฟกัสขวาไว้
ลงมาเมียเหมือนกัน
เพื่อนช่วยได้เพื่อนช่วยได้
พี่เห็นข้างบนนะพี่เห็น
เพื่อนช่วยได้
ได้เพื่อนหลุมนี้แล้วกัน
กูได้เปิดเป้าให้กูได้เปิดเป้าให้ พยายามอยู่เนินต่ำไว้อะให้มันปิดหินไว้อะโฟก
อ่ะฮะ
ให้มันเดินเข้ามาพอ
เก็ต
รอแค่วง ป่าพวกเป็น cover หน่อยนะ
เนี่ยถ้าเกิด ผม cover อยู่จริงๆถ้าแม่งเดินเตลผมมันแม่งเดินเตลข้าม
ไอ้รอ
ไม่เดินไม่ได้กูอยู่
ตายเลย เฮ้ยอยู่ขวาสโมกมา
เขาอยู่ตรงนี้
เออ
ล็อกตัวหนึ่งล็อกตัวหนึ่ง
รอน้องตัวเดินเดินซ้าย
ล็อกตัวหนึ่งล็อกตัวหนึ่ง
อยู่
อยู่หินอยู่หินนี้หินนี้หินนี้
เก็ตอ๋อนี้ที่อันตา
น็อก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 
ไอ้ตาเหลืองไม่ครบนะ
ไปตรงที่เก่งได้ปะตรงที่เก่งได้ปะ
เอาได้นะเอาได้นะ
ได้
รักไก่
ลองดู
มาเอาเลยก็ได้กินเอาเลยก็ได้
โอบาโอบา เร็วมา
เจ็บมาก
ขวา
ได้เพื่อน
ขวาล่างตัวท้ายเดือขวาล่างตัวท้ายพี่โอ
เจ็บไหมโอเค
กำลังวิ่งพี่พกรอ
ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ
รู้แล้วแป๊บนึงนะกิน ความยากก่อนช่วยฟังเสียงหน่อยกินช่วยฟังเสียงหน่อย
ล็อกหนึ่งต้องรีบ โอ้เขาจะขึ้นมาเอาอยู่เดี๋ยวนี้
ผมดูอยู่ผมดูอยู่ผมดูอยู่
นับสี่นับสี่โบยิงฟรี
ผมดูอยู่ผมดูอยู่ผมดูอยู่รอ
กูติดแฟดวะกูติดแฟด โหเอาดิ
โอ้เอาตอนนี้
ไป
ชุบ
สวย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เอ๊ะ
เมื่อกี้พี่ยิงบอสเซนน็อกตรงนี้นะ
ถึงไว้
เปอร์เปอร์มูดเหมือนยังไม่เสียใครนะ
ไปเลยเย็ดแม่เจอตัวประชิดไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยจิกโกโย่แม่งนอนเนียนอยู่เนินนี้เว้ยแล้วแม่งลุกขึ้นมาพอดีที่ตกใจเลยเมื่อกี้
ไปพี่สวยแล้ว
ไม่มียาว่ะ
เนี่ยเก็บศพมาดิ
มีเออ
ขวายิง
โอเคยาก่อนฟก
น็อกโบ
สวย
ตัวยิงเมืองอะน็อก
นั่นแยกนะ
ขวาสุด
ผมว่าแยกผมว่าแยกผมว่าแยก
ขวาสุดนะ
มีก่อให้เปลี่ยนไหมกูจะได้รีบไปรีบช่วยไปก่อนไปไปเติมเป็ดหน่อยไหม
น่าจะมีมั้งเพื่อนน่าจะมีกูทิ้งคุณไป
ไม่พอผมกลางวง
เฮ้ยเข้ามาชุบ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 แล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
วิ่งอยู่ ไหม
จะน็อกจะน็อก
น็อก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 
น็อกสองนี่ไหลขวาได้ปะสโมกไหลขวาสโมกปีซ้ายได้ไหมสโมกปีซ้ายได้ไหม
ไหลขวาดีกว่า
อีกคนนึง
ถ้าไม่ได้โมพี่มัน
วิ่งเลย
อีกคนนึง
วิ่งได้
อีกคนนึงอยู่ใต้ตีนพี่อะ
โอเค
ตรงที่พี่ mark เหลืองอะ
ไหลขวาสามเลยเราไหลขวาสามเลยเพื่อน
เดี๋ยวกูเล่นขวาสุดให้คนเดียวโอเคปะ
เจผมจะเล่นเนินนี้
เออช่วยฉีก
มึงฟังนะเขาเหลือ3คนนะ
ไม่ระวัง mark หนึ่งนะ
ใช่ไหมเรายังไม่ได้คิวกูยังไม่ได้คิวด้วย
เข้าใจเข้าใจ
เขาเหลือ3คนน่าจะ12ป่ะ
รอสมมติ
น็อกตัวนั้นน็อกตัวนั้นน็อกอยู่ไม่มีใครชุบ
โอเค
มันอยู่ใน mark หนึ่งผมอยู่ใน mark หนึ่งผม
นี่แฟดอยู่แถวหน้ากูตัวหนึ่งนี่เนี่ยใต้ตีนกูเนี่ย
โอเค โอเคงั้นก็เสร็จ เหลือเปอร์เปอร์มูส2คนแล้วก็เด็กคนเดียวถูกต้องป่ะ
แล้วก็คือไม่ได้ต้องไอโบได้
เนี่ยเขาอยู่ในหลุม mark หนึ่งผมอะ
ครับ
เข้าใจ
เอาปะ
พยายามดูอยู่อะ
อ่ะไปโอเวอร์ได้ใช่ไหมเดี๋ยวพี่โมวิ่งให้
ใช่ ผม
ไปดิ
ก็คือผมอยู่บนหัวเขาเนี่ย
กิน
กูเดทไปลูกหนึ่งใช่ตรงที่กูเดทป่ะ
เนี่ยเจอน้อง
ถึงแล้วจะถึงแล้ว
สวย
สวย
เหลือ1กับ1
เรามาขวาต่ำผม เรามาขวาต่ำเราเนี่ยตรงเนี้ย เทได้นะพกเทได้นะ
มามึงเปิดดิกูตามอยู่เพื่อน
ไปขวาต่ำก็เดินหลังห้องน้ำระวังด้วย
ระวังซ้ายเพื่อน
เดี๋ยวช่วยหา
ตามอยู่
ไม่เห็นวะไม่ต้องลึกมากไม่ต้องลึกมากพอก่อนพอก่อน
โอเค
เคยเห็นพี่เห็นบอสอะมองเส้น mark หนึ่งอะคนก่อนหน้านี้ เขาอาจจะเตลมาแถวนี้แล้วหรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้
เกณฑ์มึงนิดนึงดินิดนึงดิหลังห้องน้ำอ่ะ
แต่มันอาจจะอยู่เนินขวาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราวงชิปแป๊บนึงได้ปะ
โอเคได้ ห้องน้ำเคลียร์เปล่า
น่าจะเคลียร์นะห้องน้ำสภาพมีนะเพื่อนมันเห็นอยู่แล้วเพื่อนเราอะ
เดินหน้ากูมันมีเนินนอนไอ้มันมีหลุมนอนได้เว้ย
แน่ๆพี่ว่าเขา stealth มาทางพี่ว่ะพี่เดานะ
เป็นไปได้เป็ด
เออพี่ไม่เห็นใครเลยเป็ด
รอได้ปะ
ก็
รอได้
ได้
เป็นไปได้
รอได้รอได้
เราได้เราได้เราได้
รอได้
เออชิวๆเลยรอดีกว่า ไม่ต้องมาเดินหามาก
เหลือแฟดอีกคนนึงใช่ป่ะบอเดย์อีกคนอ่ะ
ไม่รู้พี่
อันนี้พี่ปาแฟดนะพี่ปาขู่เขา
เราไม่รู้ว่าเหลือที่อะไร
ไอเป็ดเดี๋ยวพี่จะขึ้นไปเนินบนซ้ายสุดของเป็ดให้เนี่ยป่ามาร์คสี่พี่อะมันเป็นเนินซ้ายเห็นปะเนินสูงอะ
แล้ว
รู้เรื่อง
เออ เป็ดจะได้ไม่โดนหลังยิงถ้าเขาขึ้นไปยิงเป็ดจากฝั่งเนี้ยพี่ช่วยได้แค่นั้นเอง แล้ว
ที่ผมบอกแฟดนั่นคือมันแฟดพี่โฟกไม่ใช่คนที่แฟด
เอาเหรออ๋อกูคิดว่าเหลือแฟดโอเค
ใช่ใช่ใช่ อาจจะเหลือสองคนนะเบอร์มูดอะ
ฟังนะกูนอนในตรงนี้นะกูนอนในตรงนี้
ไม่
บอสเซนตายลอสันโตส
เราเซนไอเราสันตัวตายจัดโมเมนต์ตายเหลือ1กับ 1 เหลือ1กับ1แต่แค่ไม่รู้ว่าอีกที่คือใครเฉย
อ๋อโอเคโอเคเหลือหนึ่งหนึ่งถูกแล้ว ผมว่าอยู่บนหัวพี่กีนอะแล้วก็เนินหน้ากู
ล็อก
เออ
นะตัวหนึ่ง
ก็คือล็อกกี้จิมคนหนึ่ง
แค่รอวงอะ เป็ดเนี่ยดูมุมพี่นะพี่นอนคือถ้าเป็ดโดนยิงพี่จะลุกขึ้นไปเอาให้เลยเห็น ปะ
Yes sir yes sir
แล้วพอเป็ดโดนยิงอะต้องมีสักคนหนึ่งหันมาค้ำ
ผมทำได้
ช่วยกูแค่นั้นละจบ
เต้นโชว์ได้เหรอวะ
มาทีเลย
มึงบูลลี่เหรอเจอแล้วเนี่ยจุดเนิน
ได้
เออ
ที่เอาได้ไหม เดินขวาใช่ปะ
ใช่
ตัวท้ายฝั่งกู
ตายละ
อ๋อ GC
นี่แหละ ฝั่งกูนี่แหละกูเปิดบ้านให้นะ
เออ
เฮ้ยนะ
กูเปิด
เห็นไหม
สวย
แล้วพี่ไปเดินไปเช็คกันไม่เจอ
เออทำไมเราไม่เจอวะกิน
ไม่มันเราไม่ใช่ไม่เจอเด็กมันเหลือเนินขวาสุดที่เราไม่ได้เช็คดีโฟก เดินหลังห้องน้ำไง
เหรอ